สวัสดีทุกคนในตอนเช้าเลยดูวันนี้มาอยู่กับช่อง Nackseeyou เหมือนเดิมแล้วชมวันนี้เนี่ยมันมีชุดขั้น10อัปเดตเข้ามาใหม่ใช่ปะเป็น Free Fire Pass เข้ามาใหม่ทุกคนนี่ชุดนี้เลย มันชื่อชุดเซ็ตว่านักล่าปลาทองคำ Booyah Pass ซีซั่น10 แล้วนะผมโอ้โหแป๊บเดียวแบบว่าผ่านมา10ซีซั่นแล้วเนาะสำหรับขั้น10แบบใหม่นั่นเอง ทีนี้เราก็เป็นลดไปเลยผมลด 70% แบบ 900 ไม่ใช่ซื้อแบบ900เป็นลด 70% นี่พรีเมียมแพ็คพรีเมียมทุกคนปลดล็อกครั้งที่ 10 เรียบร้อยนะฮะทีนี้เราก็จะมาทำการรับไอเทมทั้งหมดเลยนะผมนี่ก็จะมีชุดอันนี้เป็นชุดยังไม่อัพเวลเนาะผมว่าแต่ว่าชุดผู้หญิงชุดซีซั่นนี้ผมว่าสวยมากเลยคอนโดเดี๋ยวเรามาดูชุดผู้หญิงกัน อันนี้ชุดผู้หญิงนะก็คือแบบเลเวล10ก็ได้ชุดผู้หญิงไปเลยทุกคนดูดิชุดผู้หญิงแบบน่ารักจัดเลยอ่ะมันใส่แบบคล้ายๆแบบคล้ายๆจะเป็นเอี้ยมป้าแต่ก็ไม่ใช่เอี้ยมเนาะแต่ว่าชุดผู้ชายเนี่ยมันสามารถอัพปรับแต่งได้นี่ทุกคนดูมันสามารถแบบอันนี้เป็นของขั้น2นี่เป็นของขั้น1ของขั้น3จะเป็นฉลามจะมีปลดล็อกด้วยนะผมเดี๋ยวเรามาปลดล็อกชุดกันก่อนเลยละกันนะครับอันดับแรกเดี๋ยวว่าจะมีเอฟเฟกต์แบบกระโดดจะแบบว่ามีน้ำขึ้นแล้วก็เวลาพันยาเนี่ยจะมีแบบฉลามแบบคีบฉลามวนรอบตัวนะครับปลดล็อกไปเลย อันนี้ก็ปลดล็อกไปเลยโอ้โหโทเค็นเรามีตั้ง 2,900 เก็บไว้ทำไมเนี่ยรองเท้าฉลามก็ปลดไปเลยสวมใส่เลยครับอันนี้ก็เป็นฉลามแบบว่าขั้นสุดนะเป็นแบบชุดเป็นแบบชุดแพงที่สุดนี่เป็นชุดปากกระเป้าแต่ว่ารองเท้าปากกระเป้าก็น่ารักนะผมว่าแต่ว่าเอาปลาฉลามดีกว่าแต่ว่าใส่ปลาฉลามนะแต่ใส่กางเกงของปักเป้ารู้สึกว่ากางเกงปักเป้าดีกว่าคือเราไปทะเลไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นี้นะครับผมเพราะเราไม่ลงไปเล่นทะเลเราอยู่ข้างบนทะเลไงส่วนเสื้อเนี่ยจะเป็นเสื้อตัวนี้ก็ เป็นเสื้อกล้ามดีกว่าไหมผมว่าเป็นเสื้อกล้ามดีกว่านี่มันดูแบบเยอะไปนี่ต้องใส่เป็นเสื้อกล้ามดีกว่าแต่ว่านี่ก็ปลดล็อกปลดล็อกไปก่อนมันต้องให้ปลดล็อกนะผมชิ้นละ40นะทุกคนแต่ว่าโทเค็นเรามี 2,000 กว่าอันน่ะเหลือๆนะครับแล้วก็หมวกอันนี้มีแบบตะขอเบ็ดติดอยู่ในหมวกด้วยนี่เห็นไหมตะขอเบ็ดติดอยู่ที่หมวกอันนี้เป็นหมวกปลาที่มันอยู่ใต้น้ำอันนี้เป็นหมวกไอปลาฉลามนี่แล้วใส่ฉลามอย่างนี้เลยอ๋อ กางเกงกางเกงตัวไหนก็ได้ก็คือจะมีเอฟเฟกต์เลยรองเท้าตัวไหนก็ได้ก็จะมีเอฟเฟกต์เลยของเซตนี้ถ้าเราปลดล็อกไอ้2ตัวข้างล่างนี้ผมลืมให้ดูนี่เห็นไหมผมดึงขึ้นมาแล้วกล้องผมบังเมื่อกี้โทษที sorry นะคอนโดเอาละทีนี้ขั้นสิทธิ์เราก็ปลดระเบิดช่วยปลดล็อกไปที่เรียบร้อยแล้วรอบนี้มันมีขั้นสิทธิ์เท่าไหร่วะคอนโดวิมีมีดด้วยครับมีดปลามีกระเป๋าชมออุ้ยมี ice wall ปลดล็อกเลยของหมดแล้วตัวนี้ก็คือนี่ ice wall อีก49เวลซื้อเลยครับ900เพชรถึงไหม150พอดีเป๊ะ เราก็จะได้ของ ice wall แล้วก็เป๋าแล้วก็มีดมาครอบคอก็กดสวมใส่ไปเลยครับทีนี้เราก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันทุกคนสำหรับชุดที่เราจะใส่ในวันนี้ก็นี่ประมาณนี้เลยเอ้ยมันต้องแต่งธีมให้เข้ากับฉลามดิเดียวรอแป๊บหนึ่งเอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยกับธีมฉลามของเราในวันนี้นี่ทุกคนดูมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมนี่สัตว์เลี้ยงเป็นฉลามเลยแต่ว่าสัตว์เลี้ยงไม่ได้โชว์ในเกมก็เอาเป็นว่าวันนี้เราจะไปลุย rank กันเหมือนเดิมเอ้ยแต่ว่าทุกคนครับผมเล่นในคอมไม่ได้นะก็คือจะมาแจ้งข่าวคือผมเล่นในคอมหมดในก็ไม่ได้เลยทำคลิปในคอมไม่ได้ก็มีคอมเมนต์บอกว่าพี่แบบเล่นในโทรศัพท์แล้วไม่สนุกเลยอันนี้ก็ต้องขอโทษกันล่วงหน้าด้วยว่ามันไม่ได้จริงๆครับผมถ้าไม่เล่นในโทรศัพท์ก็คงไม่ลงคลิปแหละครับชาตินี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเข้าโทรศัพท์แป๊บหนึ่งแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคนแล้วก็ฝากเพจ ซื้อขาย ID CU ขาย ID ด้วยนะครับนี่เพจนี้เลยแล้วก็สามารถเข้าไปกดได้ที่ลิงก์ข้างล่างตรง description ของ YouTube นะไปดูเกมกันเอาละครับทุกคนตอนนี้เราจะมารีวิวขั้น10ซีซั่น10กันว่ามีอะไรแบบสวยๆบ้างแอร์บอร์ดเป็ดก็คือแบบว่าเรียกว่าสวยน่ารักมากเลยสมกับทีมเป็ดชาเลยเอ้ยแต่ว่าลมกูสวนทางมาเลยลมชิบะเฉย มันน่าจะไม่มีร่มมั้งนะครับผมก็เลยไม่ได้ดูก็เลยไม่ได้เปลี่ยนหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนเราจะลงก่อนแต่ว่าเราจะถึงปืนก่อนไหม เราถึงปืนก่อนครับ เราตัวลงไปข้างล่างครับผม แต่ว่าเขาลงที่เดียวกันในแถวที่เดียวกัน3-4ตัวเลยโอเค ทุกคนสังเกตดูเวลาผมกระโดดจะมีน้ำออกจากเท้าเห็นปะนี่อุ้ยมีคน มีอีกไหม เพื่อนเราไล่ยิงอยู่หนึ่งคนหรือเปล่าตรงไหนเพี้ยน ผมว่าแน่คอนเทนเนอร์ตรงนู้นแน่เลยจากที่เพื่อนยืน อุ้ยข้างบนเหรอ อุ้ยข้างบนนี่หว่าเพื่อนระวังนะเพื่อนนะ นั่นไงบอกแล้วว่าระวัง นี่ไอวอปลาฉลาม ไอวอปลาฉลาม
Double kill.
อ้าวตายเอ้ายังดาวอยู่
Triple kill.
อ๋อแสดงว่าตัวนี้ชุบกันได้หรือว่ามันชุบตัวเองได้วะผมว่ามันน่าจะชุบกันเองได้ไม่น่าใช่น่าจะชุบตัวเองได้ว่ะแต่เมื่อกี้ตัวนี้มันใช้ skill พุ่งไงมันจะชุบตัวเองได้ไงแสดงว่ามีคนชุบมันไอ้คนชุบมันอยู่ไหนเนี่ยประเด็นเนี่ยตอนเนี้ยเพราะเราได้หมด3 kill แล้วนะผมอีกตัวหนึ่งไปไหนแล้วไม่รู้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปรีบอุ้ยนี่ไง ว่าจะไปเบิกโดนฟรีไม่ไปละ โอ้ไม่ตายมันไม่ตายเขาโดนไม่ตายแต่ว่าเจ็บจี๊ดบอกเลยว่าเจ็บจี๊ดกระสุนผมพอที่จะแบบต่อกรกับมันได้อยู่ผมคิดว่าเขาจะไม่มียาหรอกครับผม มีแต่จะมีน้อย หมดไปนู่นละ ลากหัวรอบนี้อะ ยังไม่หมดอีกอ่ะ
Quadra kill.
เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยมันจะไหนเยอะแยะมันเนี่ย
Dominating.
โอ้โหคือมันคนละตี้อ่ะมัน2ตี้แล้วมันวิ่งหนีออกหมดเลยนะเนี่ยแสดงว่าอะไรงั้นน่ะตอนนี้ได้มาหมด5 kill แต่ว่าเบอร์3ไปตายคนเดียวนะผมแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือมาจากที่ไหนเนี่ยมึงไปตายไหนเนี่ยโอ้หาศพไม่เจอเลยไม่รู้มันตายไหนผมขี้เกียจมองดูแผนที่ตายมี200นะเพื่อนเอ้ยรอไปก่อนตังก็น้อยเกินนะผม ตกใจเสียงเบอร์4นึกว่าใคร ICU เฮ้ยมันชื่อใครเราเร็วชื่อ CU มันชื่อ ICU นี่ทุกคนดูทุกคนดูนี่ทุกคนดูกล่องศพเป็ดผมเป็นไงน่ารักชะมุดเลยอ่ะดูดิเฮ้ยกล่องเป็ดตะมุตะมิมากเลยนะครับแต่ตังค์ไม่มีนี่แหละประเด็นแม่งเอ้ยเป็นปัญหาใหญ่เลยนะตอนนี้ ทุกคนในระหว่างที่ชุบวงก็มารีวิวไอวอลกันไปคร่าวๆทุกคนดูเป็นแบบจะลงฉลามอ้าปากรู้สึกว่ามันสวยดีนะไอวอลมันควรจะมีแบบสีสันแบบเนี้ยไม่ต้องมีเอฟเฟกต์เยอะเลยขอแค่แบบมีแบบนี่มีสีแบบมีลวดลายท่าทางประมาณเนี้ยคือสวยอ่ะคือไม่ต้องเอาเอฟเฟกต์กูไม่ชอบนะครับผมมันลายตาลกด้วย lag ด้วยบางทีแล้วแบบคนเกิดแบบวางกันเยอะๆเนี่ยคือ lag มากโอ้ยวงฟ้าอยู่เหมือนข้างหน้าเราเลยและ airdrop ก็ตกอยู่ข้างหน้าเราเหมือนกันนะครับทุกคนเอาไงดีอ่ะเราจะแบบดีดไปหาคนเลยไหมหรือว่าจะแบบโหลด airdrop ก่อนดีจากที่ผมแบบชอบส่วนมากเนี่ยผมจะโหลด airdrop สัก1ขีดก่อนเพื่อเอาเครื่องดีดแล้วก็โดน เพราะว่าเครื่องดีดมันจำเป็นเอาไว้แบบขึ้นที่สูงๆแล้วแบบไปดักยิงศัตรูอะไรอย่างงี้มาเพื่อนมา เก็บของกัน ไปแล้ว <laughs> ได้มาหมดเลยเอาละเพื่อนตามมา ผมว่าเมืองซ้ายมือเนี่ยมีคนก็ดู ไปโอ้เมื่อไหร่มันจะแก้บั๊กใน Free Fire เอ้ย มีไหมไม่มีนะครับถ้ามันมีโทรศัพท์ผมจะสั่นเพราะว่าเวลาเราปิดไมค์เนี่ยเราเปิดระบบสั่นอุ้ยนี่ไงสั่นละ สั่นละสั่นละทุกคนสั่นละ สั่นแล้วมันสั่นแล้ว เฮ้ย นี่ทุกคนเวลาพันยาจะมีแบบฉลามขึ้นที่เท้านะครับเพิ่มความโดดเด่นเดี๋ยวศัตรูมองไม่เห็นเรา เอาไปเก็บไหม เอาฝั่งนู้นนี่มาทุกคนครับ อุ้ยปิดปืน โอ้ยดีที่เข้าหัวนะครับปิดปืนเมื่อกี้ อ้าวตายเลยอ้าวไอ้หนุ่มอย่างนี้ก็ฝันดีนะครับนอนพี่เบอร์สี่อยู่ไหนวะพี่เบอร์สี่อยู่ตรงในเมืองโอ้ยแสดงว่าในเมืองมีคนไปลงใหม่หรือว่าพวกทีมผมสามารถจัดการออกไปได้ส่วนเบอร์สามข้างหน้าก็มีคนนี่ไง แท็กขึ้นอุ้ยแล้วเบอร์สามโดนน็อกดาวน์ จากไหนขอวิชาเพ่งเป็นพิเศษเพ่งเล็ง ฮาคิสังเกตไว้นี่ไง เรียบร้อยสังเกตไปแดงแป๊ด แสดงว่ามันมีเกินหนึ่งครับ
Rampage.
มันตั้งให้บอลชุบไปด้วย ในเวลาโชว์ระเบิด ระเบิดปลาฉลาม อุ้ย โอเค ตัวนี้มันดาว โอเค เฮ้ย
Killing spree.
แม่งมีเก็บชุบด้วยนี่หว่าตัวนี้ เดี๋ยวหนึ่งเพื่อนหนึ่งเพื่อนเพื่อนเอาได้ปะวะ เฮ้ยสวยสวยโอ้โหตีนี้มันชุบกันได้นะทำไมรถคว่ำมาเนี่ย เฮ้ยโอ้โห โอเค ตัวมีหนึ่งตัวนะครับตรงบ้านชุบ
ขอยาดิเพื่อนขอยาดิไม่มียา
กำลังจะหนีกำลังจะหนี
เร็ว
ไม่ตายมันไม่ตายเขาดูมันไม่ตาย
ลูกซองหน่อยกระสุนลูกซองหน่อย
อย่างนี้ต้องไล่ก่อนอย่างนี้ต้องไล่ก่อน อย่าปล่อยให้หนีรอดไปได้นะครับ มันชุบเพื่อนมันมาแล้วด้วยประเด็นอะ ข้างหลังเหรอ อ๋ออยู่ข้างหลัง โอ้เกือบตายยืนแบบอัดตัวแตะตัวเลยรอบนี้
Killing spree.
พันยาก่อนพันยาก่อน ไม่มีใครลงเนาะถ้าเพื่อนมาลงมาตอนเมื่อกี้คือกูตายแน่นอนเลยเป็นเวล3โอ้โห AW เล่นไม่เป็นนะครับผมอยากเล่นอยู่คือสับโดนสับเป็นแต่ยิงไม่โดน เอาล่ะเพื่อนได้เวลาเข้าวงว่ะเพื่อนโอ้โหทุกคนแล้ววงอยู่อย่างไกลอ่ะดูดิไกลจัดนะครับผมเอาเป็นว่าไปรีบเข้าวงดีกว่าตอนนี้เดี๋ยวตุยกันหมด นั่นไงเพื่อนเราตุยไปหนึ่งตัวแล้วครับเมื่อกี้ท่านผู้ชมมาได้ของเบอร์4แต่ airdrop เยอะมากรอบนี้มันเป็นภารกิจ airdrop เหรอวะอ๋อ โอเค ช่วยเพื่อนก่อนแล้วกันนะครับ เรามีชิปกันหัวไหมเรามีชิปกันหัวอยู่ยายงยาอะไรมีหมดเลยตอนนี้นะครับอาจแค่ว่าจะสามารถเอาชีวิตรอดเข้าไปในวงได้ถึงไหนกันเชียววงมันไปต่ออีกแล้วเนี่ยคือทีมผมมันต้องอยู่ด้วยกันได้แล้วแต่ทีมผมแบบแยกกันจัดเลย โอ้แล้ว ไม่ได้ตัวนี้ไปไม่ได้ทุกคนไปไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามันมีศัตรูอยู่ข้างบนหลังคาเมืองข้างหน้าแล้วก็มีนั่นไงแล้วเพื่อนผมไปแล้วหนึ่งครับ โอ้ เฮ้ยมีคน ทุกคนครับโอ้ยชิบหายแล้ว มันมีคนโทรศัพท์ไม่สั่น อ๋อโหแล้วทีมผมตายหมดเลย นั่นไงบนหลังคามันมีคนจริงด้วยนะฮะ เอาไงล่ะทีนี้โอ้โห แต่ว่าบ้านเราก็อยู่ได้นะครับบ้านข้างหน้าเนี่ยผมเปลี่ยนบ้านดีกว่า มีกับระเบิดไหม นี่เอากันไว้กันไว้เผื่อมีคนจะเข้าบ้านผมมา ถ้าเองเข้ามาเองโดนแน่ ทางซ้ายมือก็มีแต่ว่าคนน่าจะมีวิทยุกันเยอะนะผมคิดว่าบนหลังคาเหรอ โอ้มองไม่เห็นตัวมันเลยอ่ะทุกคนดูอยู่ข้างบนเลยนะครับผมมองไม่เห็นเลยนี่ไงกองไฟอุ้ยคน โผล่มาดิโผล่หน่อยมันไม่โผล่เลยอ่ะ อุ้ย มันไม่โผล่อ่ะเมื่อกี้เรายิงได้แต่เราก็ไม่กดยิงวะ เราเตรียมเครื่องดีดไว้ก่อนดีกว่าผมจะดีดขึ้นไปข้างบนมากเลยแต่ผมไม่รู้ว่ามีกี่ตัวอยู่ข้างบนนั่นน่ะกลัว ดีดขึ้นไปแล้วมันเยอะเอ้าตายข้างบนตายนะครับเหลือ3ตัวสุดท้ายเขาดูไม่แน่มันดีดขึ้นไปข้างบนละ มาว่าเราไปด้วยดีกว่า มากูมามึงด้วย โอเคมีคนอยู่ใต้เท้าแล้วอีกนะผม ใต้เท้าเรากี่ตัวไม่ได้เหลือ2ตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าข้างล่างนะขึ้นมาหาเราแม่ตอนนี้ทุกคนครับโดนไม่มียังไงคนอยู่ทั้งหมด1คน อุ้ย ไม่ตายเหรอเฮ้ยกดผิดอะไรตั้งหนาวะเนี่ยแม่งเอ้ยซียู พันยาก่อนพันยาก่อนเขาดูผมต้องดีดไปฝั่งนู้นนะ โลกจัดเลยอะ ดีรออะไรล่ะ ชิบหายละ โอเค พันยาใหญ่ได้อีกตัวหนึ่งอยู่หลังรถนะผมอยู่หลังรถบัส มีหลังรถบัส อีกตัวนึงเล่นฟาร์มาด้วยยิงอย่างรัวน่าจะยืนมัดไม่ได้นะผมว่าอุ้ยตื่นเต้น ระเบิดปลาฉลามกัดมันเลยลูกพ่อ เฮ้ยโอ้มันมาได้ไงเนี่ยเอ้าโอ้ไม่ทันรู้ไอ้วอลได้เฉยเลยผมแล้วเจอลูกซองรอยิงอ่ะ <laughs> ก็จบไปเรียบร้อยทุกคนฝีมือในโทรศัพท์แล้วก็ยังไม่ถือว่าพัฒนาไปมากไกลเท่าไหร่เลยผมให้คะแนนเต็ม10เต็มคะแนนเต็ม10ให้คะแนนประมาณ5แล้วกันยังขาดแบบเวลาเจอคนแล้วแม่งโลกมาโทรศัพท์เนี่ยแม่งเอ้ย